สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ วันนี้วันดีพามาพี่พาน้องมาเก็บผักถิ่มนะครับก็อยู่กับไอ้เจิดที่เก่านะครับพ่อพี่น้อง นี่ครับผักอยู่ข้างหลังผมนี่ ผักนี่ก็จะเป็นผักแอน ผักกาดเนี่ยครับพ่อพี่น้องผักคาซาเนาะของบ้านเขาเนาะ อ่ามื้อนี้ก็เก็บทีมร้ายครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบื้องข้างในอีกนะครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบื้องในอีก แล้วตอนนี้เดี๋ยวก็ได้ เก็บไปทีมได้ หลายรถแล้วครับ เห็นไหมครับก่อนนะครับ เก็บทีมเบอร์ดีกับอาทิตย์ โอ้พี่น้องเป็นรถสิบล้อเลยนะครับพ่อพี่น้อง อายุกับทีมงานเลยครับไอ้เจิดครับ <laughs> เอาหัวได้เลยนี่รถสิบล้อได้เลยนี่ เอามาทีมจากทางเหรอแต่ผล
คนเงินไปถีบเงินเสียเงินล้านได้นี่
แต่เป็นทีมเบิร์ดนี่ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยบ้านเขาก็ประมาณเจ็ดแปดหมื่นได้อยู่นะครับพ่อพี่น้อง ผักมันมีปัญหาครับพ่อพี่น้องมีปัญหามีปัญหาแบบใดทีเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ ปัญหามันเกิดอย่างนี้มันคือขายบ่ได้เนาะ เอาให้พี่น้องมึงในเจ็ด เป็นแบบใด
เน่าในครับ
มันเอ็นมันเน่าไหนครับพ่อพี่น้อง
เน่าในเนาะ
ไป นี่ครับมันเน่าไหนแบบนี้ นี่ครับพ่อพี่น้องเห็นบ่เห็นยอดบ่ครับยอดอ่อนมัน นะครับนี่ครับ เดี๋ยวได้เปิดออกมาให้เบิ่งนะครับยอดอ่อนมันนะครับ มันเน่าไหนครับพ่อพี่น้องมันเน่าไหนหรอมันเป็น มันไม่ได้เป็นแค่ต้นเดียวนะครับพ่อพี่น้องมันเป็นทุกต้นเลยนะครับคือผักมันบ่ได้ มันบ่ได้อันนั้นนะครับพ่อพี่น้องมันบ่ได้ บ่ได้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยบ่ถึง หรือสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับพ่อพี่น้องนี่ครับ เห็นไหมครับพ่อพี่น้อง ครับผมยอดอ่อนมันใหม่ครับพ่อพี่น้องยอดอ่อนมันใหม่ อ่ามันก็เลยต้องทีมครับแต่ถามว่าหน้าตามันดีป่ะครับ หน้าตามันก็ดีอยู่ครับ สวยแต่ข้างนอกครับแต่ข้างในข้างในมันเน่าครับพ่อพี่น้องข้างในมันเน่าเขาก็ต้องถิ่มนะครับ ถ้าเขาขายออกไปเขาก็ เสียซื้อเทียงเขานะครับพ่อพี่น้อง เขาแก้กะเพื่อนบอกก็บอกให้เก็บทีมนะครับพ่อพี่น้อง กะไอเดียวขอทีมพักนะครับทีมพักแต่รถพวกนี้ก่อนครับ
เดี๋ยวโชว์สเต็ปแล้วนะ
เดี๋ยวไอเดียวเทียน
พวกคันนี้นักเกิน
พาพี่น้องเขาไปเบิ้งข้างในนะครับเบิ้งไอเจิดนะครับพักอันนี้ก็ประมาณสามสิบโลได้ครับพ่อพี่น้องสามสิบหรือสี่สิบโลครับ <laughs> นะครับพ่อแม่พี่น้อง แบกขึ้นมาแล้วครับ โอ้สร้างกระสอบเขาครับพ่อพี่น้องบ่เมื่อยดอก
ไปไป
ช่วงทีมพักอะ สินักแน่จักหน่อยครับ ครับผมเดี๋ยวค่อยไปติดตามนะครับเดี๋ยวไอเดียวขอทีมพักกับซอยเจอก่อนจะเข้าครับ ครับผมก้าวเข้าไปเข้ามาข้างในนะครับพ่อพี่น้องก็จะเป็น นี่ครับกับค้ำผักของไอเดียวนะครับพ่อพี่น้องกับจิประมาณนี้ครับหน้าตาค้ำผักนะครับ ผักอยู่ข้างหลังไอเดียวก็จะเป็นผักไอสลัดนะครับพ่อพี่น้องก็จะเป็นผักสลัดนะครับ แต่อยู่จะพามาเบิ่งผักที่ได้ถิ่มนะครับพ่อพี่น้องผักที่ได้ถิ่ม ไอเดียวก็ กำลังเสียมาเก็บถิ่มนะครับพ่อพี่น้องเก็บถิ่ม เอารถเนี่ยครับ รถ รถเข็นนะครับจะเป็นรถ ถังขยะเลยนะครับพ่อพี่น้อง นี่ครับพ่อพี่น้องผักที่ได้ถิ่มครับ ไอเดียวเก็บถิ่มไปหลายแล้วนะครับ เห็นว่าครับแปลงที่โรงพยาบาลครับไอเดียวได้เก็บถิ่มไปแล้ว แล้วก็ คุณครับแม่มไดเบิลครับแถวนี้ครับพ่อพี่น้องแถวนี้แม่มไดเบิลเลยนะ ครับต้องทีมครับเพราะว่าผักมันนั่นคาบ่ได้ครับ มันเน่าในนะครับพ่อพี่น้องมันมันไอยอดมันไอ ยอดมันเสียนะครับพ่อพี่น้อง ยอดมันเสีย อ่าผักมันเกิดปัญหานะครับพ่อพี่น้องผักมันเกิดปัญหาเขาก็ต้อง เขาต้องถิ่มนะครับพ่อพี่น้องถึงมันจะเป็นนิดๆหน่อยๆก็ช่างนะครับ เพราะว่าผักพวกนี้มัน มันคือผักออร์แกนิกนะครับพ่อพี่น้องผักออร์แกนิกถ้า ผักมันมีตำหนิจังซี่หรือมี ถ้ามันไปฮอดไปถึงมือลูกค้านะครับ เขาสิบ่มองคือเรานะครับพ่อพี่น้อง เขาสิว่ามันผักมันเกิดโรคนะครับพ่อพี่น้อง แล้วมันจะเฮ็ดให้อิหยังล่ะคำ ชื่อเสียงของคำนี่นะครับ มันก็สิถือไอ้คล้ายๆแบบว่า คนก็สิตำหนิมานะครับก็สิเสียหายนะครับพ่อแม่พี่น้องเราก็จะเสียหายเองนะครับ อ่าถามว่ามันก็สูญเสียไปหลายบ่ กับงบประมาณที่เสียไปนะครับพ่อแม่พี่น้องก็หลายนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งค่าน้ำค่าปุ๋ยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งค่าเสียเวลานะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งค่าแรงงานพวกผมนำอีกล่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ ขาบ่ได้ขายผักพวกนี้เพิ่นก็จักสิเอาเงินไสมาจ่ายค่าแรงพวกผมนะครับก็ไปเจิดนะครับ เก็บถิ่มสู่พี่น้องเบิ่งนะ ถิ่มเบิดเลยบ่นี่
เบิดเลยครับผม นี่นะครับผม
งามข้างนอก
อืม
งามแต่ข้างนอกเนาะ
แต่ว่าข้อเสียมันก็สิอยู่แบบนี้ครับนำใบมัน
ใบมันใหม่ใบมันนั่นคือมันเกิดโรคไงเนาะคือปุ๋ยมันบ่ถึง
ใบมันไหม้ครับ
เพื่อนน่ะ เอ้ยเจ็บ
อืมขมๆบ่ค่อยหวานตัวเนี้ย
ฮะบ่ค่อยหวานบ่ขมบ่ ผักชนิดนี้มัน
มัน
ต้องถิ่มเบิดนะครับ
ไม่ได้ขมอืมขมไหม กินไป กินให้หมด
กะสำหรับมื้อนี้ อ้ายดิวกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งผักน้ำกันนะครับพ่อพี่น้องมาเบิ่งผักน้ำกันนะครับมาเบิ่งผักที่ได้ถิ่มน้ำกันนะครับพ่อพี่น้อง ว่า อ้ายดิวก็ไปเจิดเฮ็ดงานจังไดนะครับพ่อพี่น้อง กะ โดนเติบนะครับอ้ายดิวบ่ได้มาถ่ายคลิปในคำผักให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพ่อพี่น้อง แต่ในคำนี่ก็จะเสียงดังแน่จักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับพ่อพี่น้อง ตอนนี้อ้ายดิวก็ ช่วยกันเก็บผักถิ่มก็ไปเจอครับพ่อพี่น้อง
วันนี้เสียง
เดี๋ยวอ้ายดิวสิพาพี่พาน้องไปอัน เบิ้งผักไอ้อันโซดาโซดา ไปเบิ้งผักกันนั่นน้ำกันนะครับพ่อพี่น้องไปเบิ้งผักไอ้ ที่อ้ายดิวได้ปลูกไว้นะครับพ่อพี่น้องอ้ายดิวสิพาไปเบิ้งก่อนจะเข้านะครับก่อนจะจากจะลากันไปนะครับพ่อพี่น้อง ก็ถามว่าเฮ็ดงานอยู่คำผักถ้ามีคนสนใจเข้ามาหลายนะครับพ่อพี่น้องมีคนสนใจเข้ามาหลาย เรื่องเฮ็ดงานในในค่ำนะครับงานสวนผักนะครับ เพราะว่าบางหม่องเขาเจ้าเฮ็ดสวนผักเขาเจ้าก็ตากแดดเลยนะครับว่าพี่น้องตากแดดแบบว่า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินนะครับว่าพี่น้องว่ามันดำน้ำหมดแล้วครับ แต่ถามว่าในคำมันดีบ่มันก็ดีคือกันครับแต่มันก็ร้อนคือกันครับว่าพี่น้องเบิ่งแดดบ่ครับ อยู่ในคำแฮงบ่ได้ถือลมถึกหยังนะครับว่าพี่น้องมันก็ร้อนคือกันนะครับไอ้เดี๋ยวเหี่ยแตกแล้ว ร้อนคือกัน ถามว่า ค่าแรงบ่พอได้บ่นะครับว่าพี่น้องมันก็ แต่พอ กินพอใช้นะครับพ่อพี่น้องก็พอได้ส่งกลับบ้านที่เหลือก็เก็บไว้กินไว้ใช้นะครับพ่อพี่น้อง พออยู่พอกินนะครับพ่อพี่น้องก็บ่ได้ถือว่า ได้เกินหน้าเกินตานะครับก็พอได้นะครับพ่อพี่น้องพอได้ ไอเดี๋ยวอ้ายดิวสิพาไปเบิ่งกัน ต้นกล้านะครับต้นกล้า ต้นกล้าที่ปลูกไว้นะครับพ่อพี่น้องต้นกล้าที่เดี๋ยวได้ลงไว้ว่ามันกำลังใหญ่นะครับพ่อพี่น้องเขาก็รุ่นรุ่นว่าผักรอดนี่มันสิเป็นคือเก่าวะนะครับพ่อพี่น้องมันสิเป็นคือเก่าวะตอนนี้เดี๋ยวก็อยู่ใต้อัน ใต้ต้นผักนะครับพ่อพี่น้องตัวนี้มันจะเย็นนะครับข้างข้างหัวเดี๋ยวมันจะเป็นล้างน้ำนะครับข้างล่างนี่มันจะเย็นเลยนะครับพ่อพี่น้องมันจะเย็น แต่เขาลุกขึ้นนี่มันจะร้อนเลยนะครับพ่อพี่น้อง <laughs> ไอ้เดี๋ยวลงมาพักนะครับเศร้าเศร้าไม่แห้งเศร้ากินน้ำครับ ไปเก็บเดี๋ยวน้ำมาสู่กินครับพ่อพี่น้อง เก็บได้สามสี่รถแล้วก็พักกินน้ำกันครับพ่อพี่น้องแดดมันร้อนครับช่วงบ่ายครับ <laughs> ฮ้อนครับนะครับก็ได้ไปยืนอยู่ใส่มันฮ้อนครับแต่อยู่ข้างใต้เนี่ยมันเย็นนะครับพ่อพี่น้อง เย็นนะครับ กะเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไอ้ต้นกล้าต้นน้อยๆนำกันครับว่าต้นกล้าอาทิตย์นี่ มันใหญ่มันมันสามารถเติบโตได้ส่ำใดนะครับพ่อพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันเลยครับบ่ต้อง พูดพร่ำทำเพลงครับพ่อพี่น้องไป นี่ครับ เห็นบ่ครับผักอยู่ข้างล่างไอ้ดิวนะครับ ผัก นะครับ แดดกำลังออกครับช่วงนี้ สองสามโมง แต่สี่โมงไอ้ดิวก็จะเลิกงานแล้วครับ นี่คือผักนะครับ ผักสลัดบ้านเฮาเหรอครับพ่อแม่พี่น้องผักสลัด เดี๋ยวไอ้ดิวพาไปเบิ่งกันต้นหอมต้นหอมต้นหอมบ้านเฮาผักหอมบ้านเฮานี่แหละครับ เป็นไงครับพี่น้อง ปลูกในรางน้ำนะครับ ยังงามเลย นี่ก็ผักหอมป้อมนี่บ้านเฮานี่ ผักหอมป้อม บ้านผมเป็นผักหอมป้อมนะครับ ผักหอมป้อม มันจะมีสองชนิดนะครับผักอันนี้ จะเป็นอันนี้จะเป็นใบ แตกต่างกับใบนี้เล็กน้อยครับ นะครับความแตกต่าง เห็นผักงามๆนี่ก็ คิดฮอดซอยจุ๊แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ซอยจุเนาะผักหลายๆจังซี่ครับ เมี่ยง เบิ่งจักบาทหนึ่งก็อยากเข้าท่าดีเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ไอ้เดี่ยวก็บ่มีหยังมากมายครับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง การทำงานอยู่อิสราเอลครับ เฮ็ดงานก็ เมื่อยบ่ถามว่าเมื่อยบ่มันก็ก็บ่เมื่อยปานใดครับแต่มันก็บ่ได้สบายปานใดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พออยู่ได้พอก็ ไคกว่าเราอยู่เมืองไทยอยู่ล่ะครับอยู่เมืองไทยมันโอ้ยค่าแรง
สำหรับรายได้
ค่าแรงขั้นต่ำโพดครับ <laughs> ครับผมเบิ่งผักนำกันครับพ่อพี่น้อง งามบ่ครับ ประมาณสองไร่ครับที่ดิวดูแลอยู่นี่ครับก็ไปเจอสองคนนะครับ ก็ บ่มีหยังมากมายครับ ไอ้ดิวก็พามาเบิ่งผักงามๆนำกันแล้วก็ มาเบิ่งวิธีการทำงานของไอ้ดิวแต่ละมื้อไอ้ดิวเฮ็ดหยังนะครับ มื้อหน้ามื้ออื่นมาไอ้ดิวก็สิเก็บผักเลยครับเก็บผักส่งออเดอร์ แต่สำหรับมื้อนี้ไอ้ดิวขอตัวเฮ็ดงานก่อนนะครับไอ้เจิดไอ้เจิดจมแล้วครับ <laughs> สำหรับมื้อนี้ดิวต้องขอตัวไปก่อนครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ ก่อนจะจากจะลากันไปก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ให้ช่องไอเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ไอเดียวต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ